แล้วก็เอามาคนกันให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ผสมน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เราก็จะมาเริ่มพอกกันค่ะ หลังจากพอกเราก็จะมาดูความแตกต่างว่ามันต่างกันยังไงเนาะ ระหว่างข้างที่พอกกับข้างที่ไม่ได้พอกนะคะ มาดูกันระหว่างข้างที่พอกกับข้างที่ไม่พอกนะคะ ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะคะ ก็รอเวลาล้างออกค่ะ แล้วก็ดูความแตกต่างกันเนาะระหว่างข้างที่ใช้กับข้างที่ยังไม่ได้ใช้ ก็ เช็ดแป๊บนึง ดูค่ะว่าต่างกันยังไงเนาะ ชัดไหมคะ เห็นไหมคะว่าข้างนี้ค่ะที่พอกจะขาวกว่าจะใสกว่านะคะ ง่ายๆชัดๆเจนเลย ดูดีๆ เนี่ยค่ะ ใส สะอาดเลย เห็นไหมคะความแตกต่าง นี่เนาะ